สองคน ดูเขาทำอะไรกันสองคน กางเกงก็ไม่ใส่ ฮะ
เอามือแปะแปะไม่แปะกันมา เอามือแปะแปะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วเมื่อเช้านี้พระมาทำไมไม่ไม่สาธุ
สาธุปะทุ นั่นนี่มาทำสาธุ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เมตตาค่ะ อ่ะปรบมือแปะแปะนู่นปรบมือแปะแปะอะไรเลยอะไรเลยอืม เอาใหม่เอาใหม่ อืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะ ไม่ง่วงเหรอลูกโอ้ยพ่อคือง่วงแท้
อืมอืมอืม ปรบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ อ่ะอ่ะ ตบมือแปะแปะอืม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  แปะเข้ามา
<laughs> อันน่าไม่ยิ้มเลย
อืม อืมอืมอืม
อ่ะจะไปอย่างเดียวแล้วกันตอนนี้อ่าบ๊ายบายเดี๋ยว มันดูหน่อย นี่